ตอนนี้สวนลุงล้านมา อยู่ที่สวนปวชนะครับสวนพี่ปวิชัยนะครับย่อมาจากปวิชัยสวนปวชนะครับ search ในเฟซบุ๊กก็จะเจอนะครับ สวนพี่เขานะครับ อันนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่
เดือนที่4ครับ
เดือนที่4นะครับเพื่อนๆนะครับเดือนที่4ก็จะเห็นลูกแล้วนะครับนี่นะครับ
มาก
เห็นไหมครับ นี่ปลูกยังไม่ถึง8เดือน9เดือนเลยนะครับ4เดือนก็มีลูกแล้วครับนี่นะครับ จำได้ว่าพี่เขาไปหาถึงสวนลุงล้านแล้วก็จดชื่อสายพันธุ์ไปนะครับ ว่าเป็นชื่อไต้หวันเสเทียนวางเสเทียนโฮนะครับ เกาลางนะครับ นี่ไปหาถึงสวนเลยนะครับ
ผมต้องไปเอาถึงสวนนะ
ไปเอาถึงสวนตอนนี้ก็ได้มาปลูกแล้วก็ ติดลูกแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แป๊บเดียวนะครับนี่ แล้วก็พี่เขาทาบกิ่งขายทาบขายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ทาบกิ่งขายด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับ ต้นฉบับมาจากสวนลุงล้านนะครับ ใครจะอุดหนุนกิ่งพันธุ์นะครับ ที่สวนปวชนะครับ นี่ก็ อำเภอหนองใหญ่หนองใหญ่ไหมพี่ตรงนี้
ใช่ครับ
หนองใหญ่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวบอกเบอร์เพื่อนๆนะครับ
จังหวัดชลบุรี
เบอร์อะไรครับ
061ครับ
061
215
215
5655
5655นะครับ ใครจะมาดูพุทราไต้หวันโซนนี้นะครับ ก็จะมี2สวนนะครับ สวนปวชแล้วก็สวนไผ่ใกล้ๆกันนะครับ
มาได้เสาร์อาทิตย์
มาได้เสาร์อาทิตย์นะครับ โทรมาสอบถามก่อนล่วงหน้านะครับ นี่4เดือนนะครับเพื่อนๆต้นสวยมากเลยนะครับ ดูแลดีนะครับนี่ ก็มีลูกอะไรให้เห็นแล้วนะครับ นี่แล้วก็เขาจะปลูกพุทรา50ไว้ต้นตรงนี้มีพุทราทั้งหมดกี่ต้นนะ
35ต้น
35ต้น แล้วก็มีพุทรา50กี่ต้นนะครับ
2ต้น
พุทรา52ต้นนะครับเพื่อนๆ
ดกมาก
50นี่จะดกมากนะครับนี่ วิวดีนะครับฮวงจุ้ยดีนะครับ มีข้างหลังมีภูเขา นะเพื่อนๆ ข้างหลังมีภูเขา
อะไรครับ
นี่นะครับ
ไม่มีครับ
เกาหลางตัวนี้จะเป็นตัวช่วยผสมเกสรนะครับ เพื่อนๆ ตัวช่วยผสมเกสรนะครับ นี่นะครับ4เดือนเองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ต้นพุทราก็สวยหญ้าก็สวยนะครับ
ผมก็บอกอาจารย์ไม่ต้องมาผมเอาหญ้า
อันนี้ทาบกิ่งขายแล้วนะครับเพื่อนๆ
ไม่ตรงโคนนี้มีครับมันตรงนี้ผมเอาไม่ทัน
นี่นะครับ สวยมากครับผม